แล้วสัญญาจ้างออกแล้วนะครับ แต่เราก็ยังนึกภาพไม่ออกว่าโรงงานเราอะอยู่ในเกาหลีจะเป็นลักษณะแบบไหน วันนี้ผมก็เลยจะมาทำคลิปถ่ายโรงงานต่างๆนะครับ ให้ดูนะครับ จะได้นึกภาพออกนะครับ สวัสดีครับ ผมลุงโรจน์นะครับ วันนี้ก็จะมาบอกหลังจากที่เรารู้ขั้นตอนการสอบแล้วนะครับ รู้ทุกอย่างแล้วได้มาแล้วสัญญาจ้างออกแล้วนะครับ แต่เราก็ยังนึกภาพไม่ออกว่าโรงงานเราอะอยู่ในเกาหลีจะเป็นลักษณะแบบไหน ตอนที่ผมอยู่ไทยอะผมก็คิดว่าโรงงานของเราก็คงเป็นโรงงานขนาดใหญ่นะเพราะว่าเงินเดือนก็ 40,000 เนาะก็ 40,000 กว่าๆบ้านเราเนาะใช่ไหมแล้วคราวนี้ก็คงคิดว่าคงเป็นโรงงานขนาดใหญ่ เหมือนโรงงานรถยนต์บ้านเราอะมีพนักงานเป็นร้อยอย่างเงี้ยครับวันนี้ผมก็เลยจะมาทำคลิปถ่ายโรงงานต่างๆนะครับ ให้ดูนะครับ จะได้นึกภาพออกนะครับ แล้วสิ่งแวดล้อมจะเป็นประมาณไหนเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับนี่นะครับโรงงานของพวกเรา มันก็จะเป็นลักษณะ เป็นโกดังไงครับ เป็นโกดังหนึ่งโกดังหนึ่งแล้วก็จะมีเครื่อง 2-3 เครื่องนะครับ ก็คือโรงงานขนาดเล็กนะครับ เนี่ยโรงงานเกาหลีก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ซะส่วนใหญ่นะครับ คนไทยที่มาทำงานที่เกาหลีแบบถูกกฎหมายและผิดกฎหมายส่วนใหญ่ก็ ส่วนมากนะครับ ก็จะได้อยู่ โรงงานแบบนี้นะครับผมส่วนคนที่โชคดีเขาก็จะได้อยู่โรงงานที่แบบโรงงานขนาดใหญ่นะครับ ขนาดใหญ่พนักงานเป็นร้อยอย่างเงี้ยครับอันนั้นผมก็ไม่เคยได้สัมผัสนะครับ ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีหรือเปล่านะครับ แต่ผมก็ได้อยู่โรงงานเงี้ยประมาณ 5-6 คน ไม่เกิน10 คนครับผมอยู่โรงงานใหญ่โรงงานเล็กแค่ไหน เงินเดือนก็เท่ากันหมดนะครับ เงินเดือนสตาร์ทเท่ากันหมดนะครับ ส่วนคนที่ได้เงินเดือนเยอะๆก็เขาทำโอนะครับโรงงานนั้นมีโอเยอะมีกะด้วยก็จะได้ค่ากะใช่ไหม OT ที่เกาหลีเนี่ยเขาจะให้เป็น 1.5 นะครับผมอย่างเช่นค่าแรงเราได้1นะตีไปชั่วโมงละ300นะครับแล้ว OT หลังจาก5 โมงเย็นจะได้ 1.5 ตอนนั้น1ชั่วโมงวัน400กว่าบาทก็คือ 1.5 ครับ OT มันจะได้เป็น 1.5 จะได้เยอะกว่านะครับส่วนค่าแรงวันแดงเนี่ยบางโรงงานเขาก็จะได้2แรงนะครับเป็น OT นะครับส่วนบางโรงงานเขาก็ไม่ได้นะครับส่วนเงินโบนัสตอนแรกผมคิดว่าโรงงานคงจะมีโบนัสให้เป็นต้นปีปลายปีเหมือนกับโรงงานใหญ่บ้านเรานะครับแต่ว่าไม่มีนะครับ <laughs> สำหรับผมไม่มีแต่โรงงานบางโรงงานมีนะครับโรงงานเหล็กโรงงานแบบที่เขามีผลตอบแทนที่ดีขายของดีอะไรเงี้ยสวัสดิการดีๆเขามีโบนัสให้นะครับแต่ผมไม่เคยนะครับผมย้ายโรงงานมาหลายโรงงานแล้วไม่ได้เคยได้นะครับเคยได้แต่เป็นเงินแบบเขาให้น้ำใจครับทีละ100,000 วอนเป็นวันตรุษจีนเป็นวันซูซอกอย่างเงี้ยหยุดยาวอย่างเงี้ยครับเขาจะให้แบบน้ำใจเฉยๆครับถ้าเกิดเป็นเงินโบนัสก็ต้อง 4-5 แสนขึ้นเนาะเขาเรียกว่าโบนัส <laughs> อันนี้เขาให้เป็นน้ำใจบางทีก็ให้เป็นผลไม้เป็นข้าวอะไรเงี้ยครับโรงงานเนี่ยผมจะให้ดูเนี่ยบรรยากาศในโรงงานแล้วเห็นไหมพื้นที่รอบๆเนี่ยครับพื้นที่รอบๆก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ ก็จะมีมาร์ทนะครับ ที่เกาหลีเซเว่นก็ไม่เยอะนะครับเซเว่นไม่เยอะเหมือนบ้านเรานะครับ ส่วนมากก็จะเป็นแบบเป็นมาร์ทเป็น CU เป็น JS อะไรเงี้ยครับมาร์ทพวกนี้จะเยอะนะครับ ส่วนตามมาร์ทพวกนี้ อาหารไทยก็จะไม่มีนะครับมาร์ทพวกนี้ก็จะเป็นของเกาหลีล้วนๆเลยนะครับมาร์ทที่จะมีอาหารไทยเนี่ยก็คือเป็นมาร์ทใหญ่กว่า JS ใหญ่กว่า CU นิดนึงนะครับ ก็จะมีอาหารไทยเข้ามาไม่เยอะนะครับ พวกเครื่องปรุงชูรสน้ำปลาอย่างเงี้ยมาม่าอย่างเงี้ยครับก็เป็นพวกผักไทยอะไรพวกนี้เฉยๆนะครับจะไม่ได้เยอะเหมือนพวกร้านไทยนะครับ ร้านไทยก็จะมีทุกอย่างให้นึกถึงว่าบ้านเรามีอะไรขาย ร้านไทยในเกาหลีก็มีเหมือนกันนะครับ ก็ให้คิดแบบนี้คนที่เขาเปิดร้านอ่ะเขาก็จะหาอะไรที่คนไทยเขาอยากกินอยู่ต่างแดนเขาอยากกินเขาก็จะหามาขายครับก๋วยเตี๋ยวข้างทางส้มตำข้างทางหมูปิ้งข้างทางเงี้ยไม่มีนะครับที่เกาหลี ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคนที่สนใจเรื่องในประเทศเกาหลีก็ติดตามเพจโนซีไว้ได้นะครับบ๊ายบายครับ